สวัสดีครับ ในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าพูดถึงเครือข่ายสแกมเมอร์ ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะหารืออย่างเร่งด่วนในการออกพระราชบัญญัติสแกมเมอร์ ในการที่จะสามารถมีระบบนะครับหลังบ้านของสถาบันการเงินทุกแห่งในการเตือนการเคลื่อนย้ายเงินอย่างผิดปกติ สิ่งต่างเหล่านี้ทำได้ครับ 1. ออกรูปแบบประเภทบัญชีธนาคาร ระบุเจตนารมณ์ในการใช้บัญชีนั้นอย่างชัดเจน เส้นทางทางการเงินที่ผิดปกติต่อรูปแบบบัญชีนั้น เช่น บอกว่าการทำธุรกรรมลงทุน แต่ถ้าเกิดว่าเส้นทางทางการเงินนั้น ดูแล้วเป็นบุคคลธรรมดาเป็นบัญชีม้า จะใช้เงินจำนวนนั้นได้อย่างไร ประวัติเส้นทางของภาษีของกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะการกำกับดูแลของนายกเศรษฐาทวีสิน ถ้านายกเศรษฐาทวีสินเป็นนักธุรกิจจริง ต้องรู้จักเครือข่ายสแกมเมอร์ และการควบคุมกำกับดูแลกระทรวงการคลัง แต่ต้องการเร่นแร่แปรธาตุเรื่องเงิน 10,000 ดิจิตอลก็คือการอำพราง การวางรากฐานโครงข่ายสแกมเมอร์ในประเทศไทย อย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ นายกเศรษฐา คุณกำลังพยายามสร้างข่าวเพื่อให้คนไทยนั้นพูดถึงบล็อกเชนในทิศทางของการโจมตีค่าเงินบาท ใช่ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราถูกมองในทิศทางนั้นเพียงทิศทางเดียว แต่ในความเป็นจริง นายกเศรษฐากำลังวางเครือข่ายสแกมเมอร์ในเมืองไทย ภายใต้กรอบของบล็อกเชนอยู่ด้วยใช่หรือไม่ เพราะนั่นคือธุรกิจที่สายป่านยาวมากกว่า การใช้เงินสกุลดิจิตอลเศรษฐาในการโจมตีค่าเงินบาท อัดยายซื้อขนมยาย อะไรประมาณนั้น เอาละครับ ถ้าเกิดมีพระราชบัญญัติสแกมเมอร์จริง และสามารถทำได้ สถาบันการเงินเมื่อมีการรับเรื่องในระบบออนไลน์ ประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินมาที่ธนาคารครับ ใช้มือถือแจ้งออนไลน์เสร็จสรรพแล้ว แน่นอนครับ มีประวัติ มีแคปชั่นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการถูกหลอก ธนาคารได้รับข้อมูลเรียบร้อยนะครับ คุณอาจจะไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าคุณไม่ได้กลั่นแกล้งเขา แล้วก็สามารถอายัดเส้นทางทางการเงินทั้งหมดของผู้ต้องหาที่เป็นบัญชีม้าได้ และมากกว่านั้นหลังบ้านของสถาบันการเงินเองก็สามารถเตือนภัยได้ตลอดเวลา และสามารถใช้พระราชบัญญัติสแกมเมอร์ ระงับหรืออายัดบางส่วนในการโอนเงินข้ามประเทศ สู่บัญชีนอกประเทศหรือแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่ไม่ใช่ในเครือข่ายสถาบันการเงิน สิ่งต่างเหล่านี้ก็สามารถช่วยป้องปรามได้ใช่หรือไม่